สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สองสาวอยู่ที่โลตัสกันค่ะ วันนี้พี่เฌอมีไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะเพื่อนๆ ฝนตกหนักมากเลยค่ะเมื่อเช้า ก็เลยให้พี่เฌอมีหยุดไปหนึ่งวันค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ นี่ตอนนี้ฝนหยุดเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ในในวันนี้ก็หยุดโรงเรียนแล้วนะคะ พามาเปิดหูเปิดตาค่ะเพื่อนๆ โอ้ตอนนี้โยกกันใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ยิงกันใหญ่เลยค่ะ มีน้องมินดานั่งข้างๆให้กำลังใจนะคะ โอ้พี่ชมีของเรายิงใหญ่เลยค่ะ <laughs> โอ้มินดานั่งนิ่งเลยค่ะ จ้าจ้า ใช่ใช่ลูกจระเข้ก็มา โอ้จบพอดี
ชนะแล้ว
โอ้ยจระเข้มาดูจระเข้เร็วๆจระเข้มาเต็มเลยมินดา จระเข้สีเหลืองสีเขียวมินดา ตอนนี้ใกล้วันคริสต์มาสเข้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าเขาตกแต่งบรรยากาศที่โลตัสนะคะ ให้เป็นแบบธีมวันคริสต์มาสค่ะนี่โหต้นคริสต์มาสต้นใหญ่มาก น้องมินดาต้นคริสต์มาสต้นคริสต์มาสค่ะเห็นไหมลูก โอ้ยมีซานตาคลอสด้วยเห็นไหมมินดา นั่นไง เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่ซานตาคลอสน้อยเห็นไหมคะนี่ นี่อุ้ยมีถุงเท้ารองเท้าอ่าถุงเท้าน่ารักมากเลย ถุงเท้ามินดา โอ้ลูกไฟลูกไฟตกแต่งต้นคริสต์มาสจ้ะมีกวางด้วยเห็นไหมมินดา เห็นไหมกวางกวางเรนเดียร์ โอ้ลูกไฟจ้ะไฟไฟเขาแต่งแต่งต้นคริสต์มาสค่ะมีของขวัญด้วยนะมินดา นี่กล่องของขวัญเห็นไหมเนี่ย นี่ น่ารักไหมคะเออ โน่นโน่นโน่นโบใหญ่โบใหญ่ โบใหญ่สีแดงเห็นไหม
ไหนอ่ะ
นี่ไง อ่าอันนี้อันนี้อุ้ยโบนี่สวยเลยนะจ๊ะ <laughs> นี่นี่มินดาเห็นไหม ซันตาคลอส ซันตาคลอสกวางอุ้ยกวางสวยเชียร์มินดาเห็นไหมจ๊ะ โอ้ยกวางสวยมากใช่กวางสีทองเลยอะดูมีตุ๊กตาหิมะด้วยเห็นไหมจ๊ะมินดา สีขาวอะจ้ะตุ๊กตาหิมะเห็นไหมลูกสองตัว เห็นไหม
ไม่เอาแล้วตุ๊กตา
นู้นอีกตรงตรงนู้นก็มีตุ๊กตาหิมะ
ไม่เอาแล้วตุ๊กตาหิมะมันเจ็บไหมอ่ะ
ไม่จ้ะ อ่านี่เป็นธีมวันคริสต์มาสนะคะเด็กๆตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
จับได้อ่ะ
ร้านค้าก็จะขายสินค้าพวกนี้นะคะไว้ตกแต่ง
นี่อ่ะ
จ้า
จับได้อ่ะ
จับได้น้องมินดา อุ้ยนี่ดู โอ้เนี่ยที่เขาเอาไปแขวนต้นคริสต์มาสเห็นไหมคะสวยงามมากเลยอ่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
อันนั้นซานตาคลอสค่ะค่ะซานตาคลอส
มันคือ อะไรอ่ะฮะ
ซันตาคลอสเห็นไหมคะ
พ่อฉันเดียว
ซันตาคลอสกับตุ๊กตาหิมะ
เหรอ
ค่ะ สวยมาก
มันคืออะไรอ่ะฮะ
อันนั้นไฟจ้ะไฟเอาไว้แต่งต้นคริสต์มาสลูกนู่นไงเขาแขวนเต็มเห็นไหมน่ะ เห็นไหมคะเขาเอาถุงเท้าเอากระดิ่งเอาอ่า อ่าอ่าระฆังนะคะกระดิ่ง
อะไรสีทองทองอ่ะเนี่ย
<laughs> สายลุงสายลุงสายลุง จ้ะ โอ้ป่ะ
แล้วพี่
เดี๋ยวเราตามหาพี่สาวกันสิคะ พี่สาวเราน่าจะอยู่ด้านในนี้แหละค่ะเหมือนได้ยินเสียงนะคะ ไหนไปดูสิคะดูสิคะทางนี้มีไหมไม่มี ไหนเอ่ยทางนี้มีไหม ไม่มีมินดาอยู่ท้ายสุดแน่ๆเลย พี่สาวอยู่ท้ายสุดแน่ๆไหนไปดูที่ไปดูที่ แมวอยู่ท้ายสุดแน่นอนเลยตรงนี้ก็ไม่มีพี่สาวเล่นซ่อนแอบเอามีไหม เอ้าไม่มีพี่สาวไปไหนกันน่ะไปดูซิ
อะไรอ่ะ
โอ้นี่กระเป๋าอ่ารูป
กระเป๋าอะไรอะไรอ่ะ
รูปไอติมมินดาเนี่ย
พิมพ์
มีดาวเสาร์ด้วยอันนี้มีแมวเมียวเมียว เห็นไหมเต็มเลย
วิ่งได้
มินดามินดาอันนี้แมวแมวนอนนอนกินน้ำอยู่ที่ชายทะเลมีปลาด้วย ปลาโลมา
ปลาโลมาอยู่ไหน
ใช่นี่ยูนิคอร์นสายรุ้งน่ารักมากเลยค่ะเด็ก
ไอ้กินคุณคุณเจอ
ๆอ่าไอศครีมพวงกินพวงกุญแจน้องมินดา
มันตัวอะไรอ่ะฮะ ที่ที่เดนอ่ะเนี่ย
อันนั้นการ์ตูนใส่แว่นตาสีแดงใช่วิอันนี้สวยวิบวับวิบวับเลยมินดาสับปะรด
เหรอ ฮะ
สับปะรด
สับปะรด
<laughs> สับปะรดอันนี้ดาว
เหรอดาว
อุ้ยวิบวับวิบวับเลย จ่วยไหมคะ
มันคืออะไรข้างหลังอ่ะ
อืมพวงกุญแจเอาไปแขวนกระเป๋าไงเหมือนพี่สาวไงจ๊ะ
เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
มินดาหนู น่ารักมากเลยเนี่ย <laughs> โอ้นี่มินดา
อะไรอ่ะ
หนูน้อย นี่ค่ะมีหลายสีเลยอะหนูน้อยหนูน้อยอ่ะแม่แขวนให้อ่ะโอเค
แม่ยัง แม่ ฉัน หนู อุ้ยหนูน้อย
หนูน้อย
ก็เราเขา ยังไงอ่ะ
มินดานี่ตัวอะไร <laughs> อุ๊ยติดกิฟด้วยตัวอะไรอ่ะดูผมเขายุ่งเหยิงมาก <laughs> อุ๊ยมีหนวดเหมือนพ่อเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
ตัวอะไรอ่ะฮะสีดำอ่ะ
<laughs> อุ๊ยมี มีหนวดเหมือนพ่อเลยอ่ะ
มันคือตัวอะไรอ่ะ
<laughs> คนจัดตัวคนลูก
อ๋อทุกคน
อืม มินดาเราเจอพี่สาวแล้ว พี่สาวมาอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะเพื่อนๆ ไอเราก็นึกว่าพี่สาวอยู่ในร้านขายของนะคะ <laughs> โอ้ยแอบมานั่งกันตรงนี้อ่ะ ไปมินดา โอ้ยดูพี่สาวของเรา โอ้โห
อ๋อไปเลย
โอ้ยพี่สาวไซเอ็นกับอูฐจ้ะ เขาเดินมากับอูฐ
พี่ก็ใส่อะไรอ่ะ
อ่า
โอ้
โอ้โห
โอ้ไอ้นุ้ยโหดมากไอ้นุ้ยโหดมากนุ้ยจัดการเลยนุ้ย
<laughs>
นุ้ยจัดการนุ้ยจัดการ
โอ
โอ้ย้ ไอ้นุ้ยตัวสีแดง เยอะ
หุยต่อสู้กันมันมากเลยหุยไซเอ็นสวยมาก
ไซเอ็นโอ้ไซเอ็นไซเอ็นมาเลย
โหปืนใหญ่
ไปดู
โอ้ยเตะกระจาย โอ้โห พี่เชอร์มี โอ้ ทหารมาแล้วทหารโอ้ยยิงโอ้ยปืนใหญ่มาก ปืนใหญ่สุดๆไปเลย โอ้กระโดดไปแล้วค่ะ กระโดดเครื่องบินไปแล้ว เท่มากเลยตาแดงด้วยโอ้ยตาข้างคนละสีกันนะ โอ้นี่ไซส์เอ็นสวยมากเลยอะพี่สาว โอ้ยเปิดประตู โอ้เปิดประตูด้วยมีดดาบนะคะ สวยมาก โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย ฟันแหลมคม โอ้ยมันโดนมัดไว้ค่ะ โดนโซ่ล่ามไว้อะโอ้โห อ่าโอเค
มา
ขอเล่นรถแหละ
โอ้ ไหนไหนมินดาเอาตัวไหนอะมินดาสีเหลืองพ่อมินดาสีเหลือง โอ้โหสองสาวนะคะ วันนี้จัดเต็มค่ะ
เป็นโกด
โอ้มินดา
สีเขียวไปเลยสีเขียวเธอชอบสีเขียวดิไอ้นุ้ยสีเขียวโอ้สีเขียว
อ่า ไหนดูพี่สาวเราส
โอ้ยอุ้
ิ
ยขับเก่งมากอ่ะโอ้โห อือหือ ฟู โอ้โหฟู
โอ้โห
ฟูเร็วเร็วเร็วฟูเร็วเร็วเร็วฟู ฟู โอ้ยนุ้ยสีอะไรโอ้ยไอ้หมอยไอ้หมอยไอ้หมอยเก่ง
ไว้สีขาว
โอ้ยสีเขียวสีเขียวอื
โอ้สีเขียวแรงมากอ่ะ
โอ้โอ้โห
โอ้ดูดิดูน้องมินดาดิน้องมินดาก็แรงเหมือนกัน
โอ้ยกระโดด
โอ้ยมินดาไปแล้วมินดาไปแล้ว โอ้ชนกระจายหมดมินดา <laughs> มินดาชนกระจายหมดเลยจ้ะ โอ้เข้าโค้งอย่างแรงอะมินดาน่ะ โอ้สุดยอดเลยมินดา ฟี่โอ้
แต่ไม่ได้กินกับรถใจพ่ออะไรอ่ะ
อ่าจ้าจ้า โอ้มินดามินดาเบรกหน่อยสิจ๊ะโอ้โห ฟี่โอ้ยชนแหลกลาน อ่าของมินดาเป็นรถแข่งมาอีกแล้ว โอ้พี่สาวของเราเปลี่ยนตำแหน่งกับน้องนะคะ โอ้ของพี่สาวเป็นรถแข่งนะจ๊ะ โอ้ อุ้ยขับแรงมาก โอ้ยเข้าโค้งทีแบบโอ้โหชนกระจาย รถซิ่งสุดๆไปเลยเท่ด้วย โอ้ยชนตึกนะพี่สาวจะชนตึกนะจ๊ะโอ้ โอ้เข้าโค้งหน่อยเข้าโค้งหน่อย โอ้ออกนอกเส้นทางไปแล้วค่ะ <laughs> โอ้โหพี่เชอมีแรงมากโอ้ยแรงทะลุฟ้าไปแล้ว พี่โอ้ โอ้ไม่ลงสักลูกนะคะ <laughs> โอ้ไม่ลง สองสาวจะถึงไหมลูกใหญ่นะคะมันหนักนะคะ <laughs> พี่เชอมีเปลี่ยนใจนะคะมันหนักมันหนักลูก โอ้เก่งมาก โอ้ไม่ลงสักลูกนะคะ <laughs> โหตุ๊กตาเต็มตู้เลยค่ะ ใครคีบเก่งๆนะคะ นี่ที่คีบ เรามาตามพี่สาวเข้าไปที่ร้านที่เราเข้าประจำกันแล้วนะคะ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นั่นเอง <laughs> ไปมินดา
แล้วก็เจ้าหญิง
ไหนคะ
แล้วก็เจ้าหญิงเนี่ย
<laughs> ค่ะเจอเจอของแล้วค่ะ
แม่ก็เจ้าหญิงนะ
<laughs> จ้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หาดูให้เจ้าหญิงไหนเอ่ย
เนี่ย
ไหนมีแผ่นเดียวเหรอคะ
เนี่ย แล้วก็เนี่ย
โอ้มีแผ่นเดียวเหรอเนี่ย
มีมีอีกเนี่ยข้างหลัง
อ๋อเหมือนเหมือนกันค่ะลูกเหมือนกันเด๊ะๆเลย มินดาเจ้านี้เหรอคะ อ่ามินดาเอาไปพี่สาวเอาไหนนะแม่ดูซิ
เอาอันนี้
พี่สาวเอานี้เหรอจ๊ะรถตำรวจรถพยาบาล อ่า
แล้วก็ รถ
<laughs> รถอะไร
บัส
รถบัส เนี่ยอันเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยพี่สาวอันนี้น่ารักมากเลยไม่เอาเหรอ พี่สาวนี่เรือเครื่องบิน
แม่คนที่เคยมีแล้วเนี่ย
อ้าวเหรออุ้ยปลา ปลาอยู่ข้างหลังอะจ๊ะ
ไม่เราไม่เอานี้นะ
เออพี่สาวไม่เอาก็ไม่เอา
เนี่ย เรา
โอ้เยอะแยะมากมายค่ะเพื่อนๆมุมนี้ของเด็กๆเลยนะคะเนี่ย
เราตีไปแล้วเนี่ย
นี่ไงสติกเกอร์สาวน้อยจ๋า
แม่จ๋า
อืม
แม่มาดูละ
อะไรจ๊ะไหน
คือมะละ
ไหนจ๊ะมะระน่ะ
มะ ละ
<laughs> โอ้มันคือผักใช่ไหมจ๊ะเนี่ยตะกร้าเนี้ย
แม่ถือให้หน่อยได้ไหม
มีมะระมีข้าวโพดมะเขือเทศ
ถือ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 ให้หน่อยค่ะถือ
มะเขือม่วงอ่าแล้วก็ผักกาด
ค่ะ ถือค่ะถือค่ะ
ผักกาดนะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะอุ้ยมินดาไอศครีม
ไม่พี่นาถือได้อันนี้อ่ะ
เห็นไหมไอศครีมเหมือนที่ตัวเองกินอ่ะ มีถาดใส่ มีไอศครีม มีแก้วกาแฟ
เนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นเกมเนี่ยพี่เชอมีเรากด กดแล้วให้ให้ห่วงมันเนี่ย เนี่ยห่วงมันก็จะลอย ลอยแล้วก็จะให้มันเข้าไอ้ที่เสียบเนี่ยเห็นไหมจ๊ะเนี่ย มันจะมีที่เสียบสองฝั่ง พอเรากดมันก็จะลอยขึ้นใช่
เหรอ
เอาไว้ที่เดิมโอเค
อุ้ยอะไรมันได้แม่จ๋ามันคืออะไรอ่ะ
โอ้ผีเสื้อตัวใหญ่มาก เป็ดเป็ด
เราเรานี่ล่ะ
เป็ดจ้ะครอบครัวเป็ดอันนั้นไอศครีม ขนม
เรานี่ล่ะ
อันนั้นฮิปโปฮิปโป
แม่ แม่ไหน
โอ้ยฮิปโปกัดแขนแม่
แม่ไหน
<laughs> กัดมือเหรอจ๊ะ <laughs> โอ้โห ด้านนี้จะเป็นกล่องดินสอของเด็กๆสมัยใหม่ค่ะดู โอ้จะมีเครื่องคิดเลขด้วยนะคะ นี่ พร้อมทุกอย่างเลย แล้วก็กล่องใหญ่มากๆด้วยค่ะ ใส่อุปกรณ์แบบจุใจเลยนะ แถมมีให้เลือกหลากหลายลาย หลากหลายสีสันด้วยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ โอ้โห อันนี้มีดินสอ มีกบเหลาดินสอยางลบครบอยู่ในกล่องเลยนะคะ นี่ ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ยส่วนอันนี้คือ โอ้ยถ้าพี่เชอมีเห็นนี่ถูกใจแน่นอนเลยค่ะ กล่องดินสอลายรถนะคะ ถูกใจไหมคะพี่เชอมี เนี่ยอันนี้มีมีเครื่องคิดเลขด้วยฮะ
สนใจ
เหรอ
อืม
เฮ้ย
มินดาบ๊ายบาย เดี๋ยวน้องมินดาจะลงลิฟต์ไปรอกับพ่อก่อนค่ะ ส่วนพี่สาวจะไปห้องน้ำ โน่นน่ะ มินดารอเราอยู่ข้างล่างอะเชอมี เชอมีลงเลยลงเลย <laughs> โน่นค่ะน้องมินดารอเราอยู่ข้างล่างเห็นไหม เห็นไหมเขาไปกันแล้ว ไปพร้อมยังอะหลบก่อนลูกหลบคุณตาก่อน ให้คุณตาเอาของลงก่อน พี่เชอมีไม่กล้ายืนนะคะ ให้แม่อุ้มตลอดเลยค่ะ ดูมินดายืนรอเราอยู่ด้านล่าง
แล้วอ่ะ
ดูมินดา action อยู่เห็นไหมมินดา มินดาเต้นอยู่นู่นเห็นไหม ค่ะเพื่อนๆสำหรับกิจกรรมวันหยุดก็หมดลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สองสาวขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ